อาราธนาธรรม นั่งธรรมดาเด้อพ่อใหญ่ อย่านั่งเก่งหลายนั่งพอดีพอดี บ่ต้องพนมมือเลย เอาเป็นที่สำบาย บ่แม่นสำบายเอาขามาไกลคอบ่แม่นเด้ <laughs> นั่ง เอามันพอดีพอดีนั่ง คุยกันแบบธรรมดา อาตมาก็ มาเยี่ยมมายามมาทอดเทียนเนาะ คำว่าทอดเทียนก็คือมาสืบบุญต่อบุญนั่นล่ะยายมาเฮ็ดปลูกศรัทธาปลูก ปัญญาเอาความเพียรวิริยะเฮามานี่นะ เฮ็ดเพาะให้มันเกิดมีสมาธินะครับเฮ็ดให้มันเกิดปัญญาให้มันได้ ยังรากลงไป เฮ็ดให้มันเป็นหากจากหากฝอยให้มันเป็นหากแก้วให้มันได้ เฮ็ดแนวใดมันเป็นประโยชน์เฮารู้จักเบิดนั่นน่ะเพียงแต่สัจจะเฮา มันสิมั่นส่ำใดน่ะนะ แม่นบ่ยาย คือนั่งสมาธิน่ะโอ้ยเจ็บเด้อขานี่ จั่งใดมาเจ็บกระดอกกระเดีย แม่นบ่ยาย ฮะ <laughs> ส่วนใหญ่สิเป็นจั่งซั้นนี่เนาะ โบราณเพิ่นยังเก่าเว้าไว้ว่าเนาะสู่คนสู่กินข้าวภาษาสังมาต่างนะสู่คนสู่อาบน้ำสังมาเกี่ยงลื่นกัน สู่คนสู่กินท่านสร้างบุญผลาสังบ่มาซอยว่าแนวเฮ็ดอยู่ใจใจแนวสิได้ถึงบ่มี เหตุผลน่ะมีหยังคือความตั้งใจมั่นของเฮานั่นน่ะสัจจะอันที่แท้จริงคือความจริง ความจริงเป็นสิ่งที่บ่ตายเด้เป็นสิ่งที่บ่ตายดอกก็ทันสมัยอยู่บ่เซา เพิ่นเว้าเรื่องความเป็นความตายก็มีแต่เรื่องเก่า บ่ได้มีเรื่องใหม่ เรื่องสัจจะเรื่องความจริงนี่ เฮาความจริงมาสอนเฮาสอนใจเฮาค่อยๆสอน ฟังนี่ มันสิเกิดมยปัญญา มยะคือความสำเร็จนั่นน่ะยายมยะไม่นั่นน่ะแปลงศัพท์ซื่อๆดอก วิธีมาใช้ คืออย่างเพิ่นว่าทานามัยจังซั่นนะบุญสำเร็จด้วยการให้จังซั่นนะ เฮาก็มาแปลงศัพท์การเฮ็ดวิภัตติแกกศัพท์ย่นศัพท์ย่อศัพท์ขยายศัพท์ ก็แล้วแต่ภาษามันน่ะนะอันนั้นเป็นภาษาบาลีต่างประเทศ เอามาใส่บ้านเฮาก็ว่าย่นย่อขยายออกไป คือเว้าคืออย่างความคิดเฮานั่นล่ะ มันมีวิตกมันมีวิจารมันมีปิติ มีสุขมีเอกคตา หาอย่าง มันเป็นอาหารของใจเฮา เนี่ย ซุมแม่ออกแม่ตนมาหานี่มาหานี่ดิ มาหาอาหารพวกหมู่นี่ วิตกคือหยังก็ความคิดนั่นเด้ยายมันตกปั๊บ บ่ทันโดนก็คิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้ คิดเรื่องดีก็ยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่ในใจบ่เป็นจักเที่ยบ่ยาย ฮะ นั่งคิดหาที่ทุกข์ก็โอ้ยมื้อนี้กับข้าวคือบ่แซ่บเนาะมันเป็นจั่งใดเนาะคือมันแข้วเฮากินบ่แซ่บ มันคือตกคิดตกมาแล้วบัดนี้วิจารณ์คือกินแซ่บกินบ่แซ่บรสมันน่าสิเป็นรสส้มรสหวาน เฮาได้แต่งไปตัวนี้ เฮาได้ปรุงแต่งไปเด้ คันเฮาบ่มาเรียนรู้เรื่องธรรมะจั่งหมู่นี้ เฮาสิบ่รู้จักอิหยังเป็นอิหยังในยาย กายเฮานี่ มันต้องการอาหารหลายบ่บ่ พอดี แม่นบ่ยาย เลยพอดีไปบ่ได้ มีแต่ฮากออก ธรรมะที่เฮาใช้คือกัน เฮาต้องมาสอนให้ป่องให้มันพอดี หาจั่งมันพ้อ ถึงเฮาสิฮู้ก็จริง แต่นั่นบ่ทันได้ของแม่นเด้ เป็นแนวจำ บ่แม่นแนวจื่อ เข้าใจบ่ยาย คันจื่อได้ล่ะ จื่อบ่มีลืม ข้ามภพข้ามชาติ เป็นเครื่องดองสันดาน เป็นสันตาป เพิ่นว่า สันดานเฮานี่เฮ็ดให้มันเป็น แรกๆ ก็ฝึกหัดพัฒนาเข้าไป อุปะเข้าไป ฝึกอุปนิสัยให้มันได้ นิสัยนี่ต้องมีผู้ซอยประคับประคองนำแน่ มีกัลยาณมิตร มีครูบาอาจารย์ซอยกัน คอยเกื้อคอยหนุนไป กะซั้นอุปนิสัยหมู่นี้มันสิไปในแนวทางบ่ดีก็มี แนวทางบ่ แนวดีก็มี เฮาก็ต้องมาคอยฝึกคอยหัดเอา กะซั้นนิสัยเฮานี่มันสิเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าพระพุทธศาสนานี่เพิ่นนี่มาสอน สอนตั้งแต่เกิด หรือไม่ถ้าเฮาบ่รู้จัก เกิดแล้วมาสอนมาเรียนใหม่ เพื่อมาฮู้จัก ฮู้จักหยัง ฮู้จักทางที่ไป ทางที่ไปข้างหน้า โบราณอาจารย์เพิ่นจั่งว่าทางที่ไปข้างหน้ายังกว้างกว่าอยู่หลัง แม่นบ่ยาย มันแม่นอยู่เด้ วัฏสงสารนี่ทางไกลทางเยื้อง คันเฮาบ่มาฝึกบาดยาย เฮาก็บ่ฮู้จักหยังเป็นหยังเด้ เฮาก็มาคอยมาฝึกเอา ฝึกแล้วมันสิได้หยัง ก็ได้ปัญญา ได้อิหยัง เส้นทางย่างชีวิต สิได้ฮู้จักว่าภพนี้เฮามาด้วยค้าด้วยกำปั้นยาย เฮาจ่ม หลายๆ คนล่ะอยู่นี่จ่ม โอ้ย ผู้ข้าเกิดมาทุกข์มายากแท้ มาได้ค้าแต่กำปั้นแท้ คิดอยากมีคือเพิ่น รถเพิ่นก็มี บ้านเพิ่นก็มี เกิดมาเพิ่นก็คือยังมีกว่าเฮา คิดทองก็ได้ทอง คิดเงินก็ได้เงิน คิดอันนั้นก็ได้อันนั้น เพิ่นว่า เพิ่นมาดีแท้ เพิ่นว่า บัดเฮานี่คือยังมือบ่ล้างจักเทื่อแท้ยาย มันเป็นจั่งใด ฮะ เคยสงสัยบ่ ว่าแต่อย่าเอาเรื่องพวกนี้มาทับถมเด้ เรื่องความบ่ดีต่างๆ อย่าทับถมตัวเองจนเกินไปนะ เฮาเกิดมาหูบ่หนวกตาบ่บอด หาเอายาย มันสมอง มือสองข้างนี่ สู้ อาตมาว่าบ่ยาก คันเฮ็ดถืกป่องนี่ ส่วนใหญ่เฮาชาวพุทธนี่บ่ค่อยเรียน เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น เปรียบเทียบสู่ฟัง คืออย่างเรื่องการที่เฮามีครอบครัวนี่ อาตมาบ่ได้สังเกตผู้ใด สังเกตอาตมานี่แหละ ตั้งคำถามขึ้นสิเอาเมียนี่เอามาหยังหนอ ก็เลยตอบบ่ได้ ก็เลยบ่ได้เอาซ้ำยาย คืออาจารย์ปัญญาคือกันเด้ อาจารย์ปัญญาก็ที่แม่นเอาเมียมาหยังหนอ โอ้ย บ่จักสิเอามาหยัง บ่เอาดอก บวชซะ นั่นนะ ก็ที่แม่นความเดียวกันนั่นล่ะ แต่ว่าบวชนั่นบ่แม่นว่าบวชด้วยศรัทธาเด้ บวชบางทีก็อาตมานี่ก็ขี้คร้านเฮ็ดงานนำแน่ อาจารย์อาจสิขี้คร้านไปหาหดผัก อันหนานผักนำหมู่นี่นำนะเนาะ หาหดยาสูบจั่งซั้นนะ ปลูกผักปลูกหญ้า มันขี้คร้านเฮ็ดเวียกอะนะ มานั่งอยู่วัดก็คือยังมีคนมาส่งข้าวอยู่เด้ล่ะเนาะ ยาย มันเป็นจั่งซั้นเด้ มันมีแนวอ่อยแนวคิด บุญเก่ามันมา มันสิเอิ้นหาวิธีเพาะปัญญา ก็เรื่องกิเลสตัณหานำแน่นี่ล่ะ เรื่องดีเรื่องบ่ดีเนี่ย มันสิชวนเฮามา มาตุ้มกัน หาเทื่อถืกป่อง เพิ่นว่าเล็งใส่ก้นมาถืกกระโบงตา มันก็มีเด้ บางทีมันแม่นอยู่คือกันเด้ เรื่องพวกหมู่นี้ เพิ่นจั่งว่า กัมมุนา วัตตติโลโก สัตว์โลกจงเป็นไปตามกรรม เฮาสิมาเฮ็ด ค่อยๆเฮ็ด เฮ็ดให้ฮู้จักป่องไปป่องมา ก่อนเฮาสิเอาผัวเอาเมียนี่ เอา ก่อนสิมีครอบครัวนี่ เพิ่นสิสอนไว้พร้อม พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้ตั้งแต่ 2,000 กว่าปีพุ้นเด้ บาดนี้ ถือว่าเจ้าสิมีลูกออกมาบาดนี้ เจ้าอยากได้ลูกเทวดา หรืออยากได้ลูกพรหม หรืออยากได้ลูกเปรต อยากได้ลูกสัตว์นรกมาเกิด เฮ้ยยาย อยากได้เทวดากับอยากได้พรหม แต่เฮาบ่ใคร่เฮ็ดเอาเว้ย แม่นบ่ บ่ใคร่มาเพาะ บ่ใคร่มาถางทางหมู่นี้ น้อย สังคมเฮาชาวพุทธเดี๋ยวนี้ น้อยผู้ที่มาถางทางเรื่องพวกหมู่นี้ ถางทางเพื่อที่รู้จักเส้นทางของชีวิตอีหลีนี่ เส้นทางของชีวิตจริงๆนี่ มันบ่ต้องการหยังหลายเด้ ต้องการหยังหลายอย่างบ่ยาย ปัจจัยสี่อย่างมีหยังแน่ ฮะ เครื่องนุ่งห่ม อาหาร ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรค มีอยู่สี่อย่างนี่ แม่นบ่ หรือจะว่ามีหลายกว่านั้น มีปัจจัยห้าหรือปัจจัย 10 ฮะ ปัจจัยมีสี่อย่างแม่นบ่ เครื่องอาศัย สัตว์มันก็ได้คือกัน สัตว์ก็หาอยู่หากิน ถามว่าไก่มันมีนมบ่ยาย หมามันออกลูกทีละจักโต มันแบ่งให้อีแม่เอาไปเลี้ยงซอยข่อยจักสองโต <laughs> จักเคิ่งแน่มื้อนี้ ยากเวียกขนาด ไก่มื้อนี้คือกัน ตื่นเช้ามากะโตนคอก พาลูกพาเต้าขดๆเคียๆ มันหึงไงอยู่เด้ล่ะ นั่นล่ะ พระพุทธเจ้าเพิ่นยังว่า คันหมู่เจ้าสิไปแบบหาเลี้ยงลูกแบบลูกนก หรือว่าสิเลี้ยงลูกแบบลูกไก่ นกนี่มันสิอ้าปากกินอย่างเดียว ปีกหุ้มก้นมันบินหนีซ้ำ แม่นบ่ยาย ฮะ ไก่บาดนี่พาลูกขดๆเคียๆลูกใหญ่แล้วก็ยังพากินซะก่อนเคียมันเป็นบักหล่าเคียมันเป็นนี่อันนี้กินได้อันนี้กินบ่ได้เลือก เฮาก็คือกัน บอกลูกสอนลูกสอนหลานอยู่ซุมื้ออันนี้ถูกเด้ออันนี้ผิดเด้อก็ยังบอกอยู่จั่งซั้นเด้ ก็ค่อยปะล่อมปะล่อมไปเพราะหยังเพราะเฮาได้เข้ามาวัดฟังเทศน์ฟังธรรมจั่งซี้ล่ะ นั่นล่ะเฮาถางเส้นทางของชีวิตธรรมดา อันนี้ใช้โดยสัญชาตญาณทั่วๆไปก็รู้พื้นฐานอยู่เด้ แต่มันบ่ทันได้มีกำลังหลาย เหตุที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พามาฟังเทศน์ฟังธรรมพาสวดสาธยายหรือว่ามานั่งสมาธิซุมื้อนี้ เพื่อสิมาเติมกำลัง กำลังตัวนี้มันสิข้ามภพข้ามชาตินี่มันต้องใช้กำลังมหาศาลเด้ บ่แม่นว่ากำลังความคิดเฮาธรรมดาธรรมดานี่ แต่เฮาคิดแบบธรรมดานี่มันได้บ่จังซุมื้อนี่หะยาย โอ้ยมื้อนี้ขึ้นจากขี่เครื่องบินเด้เห็นเครื่องบินบินผ่าน ได้ขึ้นอยู่บ่ยายคิดซื่อๆบ่ได้เด้เนาะ ต้องมีเงินไปซื้อตั๋วเขาซะก่อนเด้เขาจังให้ขึ้นเนาะ <laughs> ต้องไปตรงเวลาเขาอีกว่าซั่นก็สิตกเครื่องบินเนาะนั่นเดี๋ยว เฮาก็ต้องรู้จักเหตุจักผลเวลาไปเวลามาอย่างนั้นนี่ ก็ซั่นเฮาก็บ่เฮ็ดหยังบ่ถูกดอกนี่ล่ะพระพุทธเจ้าเพิ่นยังว่าให้เฮามาถางทางก้าวย่างแต่ละภพคันเริ่มสิรู้จักพุทธศาสนารู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว เพาะปัญญาได้แล้วบัดนี้ โยมนับเจ็ดชาติได้เลย จากนี้ไปผู้ขาสิมาทุกข์มายากแน่อีกจักหน่อยนี่บ่เกินอีกเจ็ดภพเจ็ดชาติก็พอหรือนับย้อนลงมาอีกอาจสิเจ็ดมื้อหรืออาจสิเอามื้อนี้มื้อเดียวก็ได้ นะ บ่แม่นเรื่องยากเด้ยาย แค่ลัดนิ้วมือหนึ่งเด้คือความคิดเฮานี่เอาคิดสิทุกข์ก็คิดง่ายแป๊บหนึ่งแม่นบ่มันก็ตกปั๊บลงมาหลอดความคิดสิทุกข์จักหน่อยก็ให้งางๆกันที่บัดนี้แม่นบ่ ท่านโดนก็หัวเติ้นๆขึ้นมาในบัดนี้ มันเป็นของมันเอง พอเรื่องพวกนี้เฮามาเรียนรู้ซะก่อน บ่ได้เรื่องยากจักหน่อย แค่มาฝึกให้มันเป็นเครื่องดองสันดานเฮานั่น เฮามักดีบ่แม่นติ เฮามักดีเฮาก็มาเฮ็ดเรื่องดีพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกทางไว้แล้วมีสวนอยู่แล้ว มาแน่เด้อนี่ข้อยปลูกไว้แล้วบักม่วงนี่มากินแหน่บักทุเรียนนี่คือยังอาจารย์เพิ่นมาปลูกว่าหั่นปลูกหมากไม้หมากไหลมีโครงการเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้ มาแหน่เข้ามาเบิ่งแหน่ มิตรที่ดี <laughs> กว่าสิเอิ้นได้แต่ละคนน้อยเนาะยายซ้ำเอิ้นนั่นซ้ำจูงหมาลงน้ำแกงเนาะ ซ้ำจูงหมาอุ้มหมาลงเหี้ยวะ <laughs> เป็นยากอีหลีเอิ้นคนเข้าวัดนี่ ยากยาก เพราะว่ามันเฮ็ดหยังเป็นหยังคือเป็นจั่งซั้น อาตมาก็เบิ่งอยู่เด้ตามที่อาตมาได้ฝึกมานี่คือจั่งอาจารย์ปัญญาเพิ่นฝึกมาคือกันเด้ มันเฮ็ดแล้วมันบ่เห็นผลง่ายยาย ผลดังใจเฮานั่นเฮาคิดสูงโพด บ่คิดพอดีนั่นแหม มันเลยมันโพดน่ะนะ แม่นหยังแนวโพด ฮักโพดซังโพด ฉลาดโพด โง่โพดแล้วก็อ่อนแอจักหน่อย บ่ไหว หาอย่าง เครื่องขวางเฮาเด้นี่ แม่นบ่ คันเฮาฮักร่างกายแม่นบ่ล่ะ นั่งจักหน่อยมันปวดขาโอ้ย นั่งก็บ่เห็นหัวดอกอาจารย์พานั่งก็ดอกก็เดีย ฮักเจ้าของเด่นแม่นบ่ยาย บ่เห็นนั่งเดี๋ยวจักหน่อยก็ว่าสิเป็นรอยคือยังหลวงปู่หลวงตานั่นอีกเด้บัด <laughs> เดี๋ยวมันสิมาซ้ำ <laughs> แม่นบ่ยาย มันค่อยซ้ำค่อยเป็น บ้านนี่คันสั่งหลายเด้บัดยาย นั่งจังไดก็บ่สงบบัด สงบมันเป็นตัวจังไดน่ะนะเฮาล่ะรู้จักแต่ตัวหนังสือบัดนี้ เพิ่นว่านั่งจักหน่อยมันสิลมมันสิขาดปั๊บไป แล้วมันสิมืดตึ๊บมันสิแจ้งจังปังเย็นจ่อย ว่าโอ้ยมันเป็นในเรื่องคิดเอาเนาะ บ่พอจักเที่ยไอ้ที่เว้าๆอยู่นี่เห็นบ่ยาย มีแต่แบบจี๊ด มีแต่พอแนวนี้เนาะยาย แม่นบ่ มีแต่โอ้ยเอาละ <laughs> อาจารย์เอาละเอาละโอ้ย เฮาบ่เอาลองเบิ่งนั่นล่ะ ศรัทธามื้อนี้มันสิแล่นหนีได้ยายเวลามันความเจ็บความเวทนาเข้ามาความรู้สึกมามันบีบคั้นเนาะนั่นล่ะเพิ่นว่าทุกข์เป็นสิ่งที่ทนได้ยาก สัพเพธัมมา สัพเพธัมมาทุกอิหยังสัพเพทุกขาเนี่ยยาย ทุกอย่างมันเป็นความทุกข์แต่เฮาเกิดมาแล้วเฮาหอบมาหมดทุกข์ มันเป็นความทุกข์เหมือนเป็นความทุกข์หรอมันบ่เที่ยง ความทุกข์นี่มัน สิบ่อยู่ของเก่ามันแต่ว่ามันบีบคั้นเป็นสิ่งที่ทนได้ยาก เฮาว่าสิให้มันแตกว่าสิให้ทุกข์มันแตกมันแตกยากเด้ยาย เพราะว่าหยังจิตมันไปผูกไว้ มันผูก มันยึดไว้แต่ว่าเฮาบ่รู้จัก เฮาอยากคายมันอยู่แต่ว่าเฮาปล่อยบ่เป็น หาปองออกบ่ได้หาปองพอดีมันบ่ได้ เนี่ยคันโยมนั่งถูกหม่องถูกปองแล้ว เวลามันได้ มันสิลงโตไปเบิด มันสิอ่อนไปเบิดเลยเด้ จากที่มันเจ็บมันปวดนี่ห้วย บ่มียาย คันแม่นเว้าความเว้าเนาะ คันแม่นผู้เคยสูบซ่าคืออาตมาตอนเป็นโยมเนาะ สูบซ่านี่บ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยหยังเด้ยายคันได้สูบเมาแล้วนะ มันสิโล่งไปเบิดแม่นบ่ตาบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยโล่งมันชีวิตมันล่องลอยไปหมดเด้แต่ว่ามันเสียอย่างเดียวมันเป็นขาดสติ มันบ่มีสตินะ จิตขณะที่มันอยู่แบบว่า มันเป็นจิตเป็นเอกแล้ว มันสิเบามันสิบ่มีหยังเลยยายบ่มีหนึ่งกับอย่างอื่นน่ะนะบ่มีหนึ่งกับรูปบ่มีหนึ่งกับเวทนาบ่มีกับหนึ่งกับสังขาร โลกใบนี้แปลนใจปังอยู่ ไปฮอดพุ่นน่ะยาย บ่ได้ถามหาผู้ใดดอกบัดยายเฮ็ดผู้เดียวก็ไปเป็นบัดนี้ ธรรมะบ่มีสื่อเด้ยายไปๆมาๆคันเข้าทุกเส้นทางมันแล้ว คือเฮาเป็นอยู่เดี๋ยวนี้เฮาเฒ่าไหม เฮาเฒ่า เฮาบ่ต้องไปถามผู้อื่นเด้ เฒ่าเพราะว่าหยัง เพราะว่ามันค้ำค่า มันใช้งานโดนแล้ว แม่นบ่ แม่ยาย คำตอบถูกบ่ ถูกเนาะ นั่นล่ะ เฮาใช้มันมาโดน บาดนี้ เฮายังอยากให้มันคือเก่าบาดนี้ เฮาอยากให้มันแข็งกว่าเก่าบาดนี้ มันก็เป็นไปบ่ได้ มันเป็นกฎของธรรมชาติไง กฎของมัน มันเป็นจั่งซี้ มันเกิดขึ้น มันตั้งอยู่สักพักหนึ่ง เดี๋ยวมันก็ดับไป ละลายหายไป เฮาก็มาเรียนรู้เรื่องพวกหมู่นี้ล่ะ คอยเบิ่งชีวิตเฮาสิย่างถูกทางไป ทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันทุกข์ก็จริงอยู่ แต่ว่าเฮาสิไปนำมันได้ ทุกข์เฮาก็เข้าใจ บ่แม่นทุกข์แล้วแล่นหนีเด้ เฮานี่มีแต่ส่วนใหญ่นี่มีแต่อยากให้มันเซาน่ะนะ เว้าคือว่า คือไข้นั่นล่ะ คือเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ล่ะ จั่งว่ามื้อนี้ในธรรมะหน่อยหนึ่ง พาญาติโยมบ้านโคกราม แวะไปเบิ่งโยมพ่ออาตมานั่นน่ะ เป็นหลายโรคอยู่ ที่ว่าวันละโรคก็แม่นน่ะนะยาย วันละหนึ่งโรคน่ะนะ โรคหยังแน่ โรคนิ่วในถุงน้ำดีพะนะ โรคผิวหนังก็เป็นโรคอิหยังริดสีดวงดังนี่ก็เป็น ริดสีดวงจมูก หลายโรค เข้าไปหาหมอแล้วเบิด แต่ว่าเขาสิท้วงเอาเนาะยาย ก็ถ่ายเอ็กซเรย์ออกมาแล้วเขาว่าจั่งใดก็สิว่านำตั๊วเนาะ ผู้ลางคนบัดบ่มีกำลังใจเด้บัด พระท้วงบัดตายซ้ำ <laughs> น้อยใจ เอาแม่นอีหลีเด้ยาย คำเว้าคนนี่มันคมหลายกว่าอย่างอื่นนี่เนาะ แม่นบ่ บอกให้คนตายมันก็ไปตายอีหลีเด้ ข้อยเห็นหลายๆคนดอก บอกให้ลูกไปตาย มึงซั่วหลายไปผูกคอตายซะ มันก็ไปผูกคอตายอีหลี อาตมาเห็นมาแล้วยาย <laughs> คำเว้าคนน่ะเพิ่นจั่งว่าให้ระมัดระวัง เวลามาฝึกหยัง สิเว้าหยัง เบิ่งกาลเบิ่งเวลานำ ที่เฮามาฝึกธรรมะเนี่ย มันสิได้เข้าใจเด้ เฮ็ด คันเฮ็ดเป็น เฮ็ดได้แล้ว มันสิถืกห้องมัน จั่งว่าอาตมาจั่งว่าพาเฮ็ด มันสิลำบากแหน่จักหน่อยก็อดเอาเด้อยายเด้อ แม่นบ่แม่นาง เป็นไง อวยหน้า เบื่อแล้วแม่นบ่ คือผู้ข้าจะเข้าไปลูบหน้าจักหน่อย ก็สิฝากฝังไว้เท่านี้ล่ะ พอได้เป็นให้ข้อคิดเนาะ ที่เว้าหลาย เวลามันก็สิยืดไป เวลามันก็สิยืดไป อยากให้เว้าไปจักชั่วโมงกว่าอยู่น่ะ เว้าพอเป็น อยากให้ฝึกอยู่ แต่ก็บางทีมันก็เดินทางไกลอีก บางทีความเมื่อยล้านำแหน่ อันนั้นอันนี้ กลับไปนี่ก็สิไปสวด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา คือเก่าเลยยาย <laughs> พาแม่ออกหมั่นเฮ็ด คร้านมันได้ก็เฮ็ด สู้กับมันลองเบิ่งน่ะนะ เมื่อย ศาสนาอิสลามเพิ่นสวดห้าเที่ยพุ้นดอกยาย ของเฮาสวดมื้อละเที่ยถึงสองเที่ยหนึ่งก็จ่มดอก พาเฮ็ดดูแท้อาจารย์ บัดเข้าว่าซั่นนะ พิน กินข้าวมื้อละห้ารอบ อิ่มบ่ รอบมิดไนท์รอบดึก <laughs> โปงลางโปงลาง ดึกๆมาเพิ่นมาแต่ไสบุแล้วมาม่าดึกตื่มอีกปะเก่งอยู่ดอกเนาะกิน บ่ถอย คันลงโตแล้วมันสิลงโตบัดการปฏิบัติธรรม พยายามฝึกเจ้าของเบิ่งเด้อยาย ธรรมะ เฮาเรียนเพื่อหยังเพื่อบรรเทาทุกข์ มีหน่อยมีหลายเอามาสอนเจ้าของ คุยกับเจ้าของนั่นแหม มีส่ำใดหนอความเชื่อเฮานี่ตั้งสัจจะขึ้นมาซะก่อน เฮาสิเฮ็ดอีหยังเนี่ยคือยังเฮ็ดศีลเฮ็ดหยังมื้อนี่ล่ะ เฮ็ดศีลตื่นเช้ามาเฮาสิรักษาศีลห้าหรือรักษาศีลแปด เฮ็ด พรรษาที่แล้วอาตมาเคยมาอยู่เด้แม่นบ่อาจารย์ ผมได้มานี่เนาะ เอาผู้ใดมั่นใจว่ารู้จักสมบัติมนุษย์มีจักข้อ พรรษาที่แล้วอาตมาบอกอยู่เด้ บ้านดอนแคน วัดป่าดอนแคนเนาะ แม่ ไหนผู้ใดที่ตอบบ้าน อาตมาบอกอยู่ในพรรษาที่แล้วมนุษย์สมบัติมีจักข้อ จำบ่ได้หรือบ่ได้ ห้ามว่าจำบ่ได้ผู้ขาบ่ได้ มนุษย์สมบัติมันมีสองข้อหนึ่งทานสองศีลห้า เฮ็ดได้บ่ สองข้อนึง ฮะ ทานคือการเสียสละเด้ เสียสละ เสียสละแม้แต่อารมณ์เจ้าของเสียสละเป็นบ่ สลัดออกเป็นบ่นั่นแหละคือการทาน ยามสูนๆยามเมื่อยๆล้าๆเฮ็ดจังไดจังสิสลัดออกได้ หาวิธีให้มันปองให้มันออกให้มันได้หาที่ระบายให้มันได้เรื่องทุกข์นี่ระบายมันออกให้มันได้ นั่นล่ะ คันได้สมบัติแล้ว ทาน ก็ได้ศีลห้าก็ได้ ยามตายไปหมู่เจ้าบ่ต้องจมว่าผู้ขาสิไปไส นั่นล่ะเฮามาถางทางก็ไปกะคักเด้นี่ อยากไปสวรรค์กับมันไปอยู่แล้วเพราะว่ามันมีความสมบูรณ์แล้วมนุษย์สมบัติได้เทวดาสมบัติมาโดยอัตโนมัติ เทวดาสมบัติมันมีสองอย่างมีหิริกับโอตตัปปะมีละอายชั่วกับกลัวบาป เนี่ย ตายแล้ว ก็มิตรว่าไปสวรรค์ก็ได้หรือว่ากลับมาเป็นมนุษย์ก็ได้ เฮาล่ะบ่แม่นจังซั่นนี่คนบ้านเฮาบ่เป็นจังซั่นนี่ คันตายปั๊บจะแม่นเฮ็ดบาปเฮ็ดบุญหยังว่าเพิ่นไปสวรรค์แล้วเพราะว่า เนาะยาย แล้วเบิ่งสมบัติมนุษย์เฮาบ่ทันเฮ็ดอยู่ สมบัติมนุษย์ได้ยังไงได้ตั้งแต่ทานซื่อ ฮะ ก็ถืกขังคุกไว้หมดเนาะ คนติดคุกเราผู้ใดสิมาบอกว่าอันพ่อใหญ่จ้า อันปลดข่อยจักมื้อสองมื้อข่อยสิบอกพี่บอกน้องข่อย คันผู้ติดสำบายบัดยายผู้ติดสำบายบัด เฮาอายุบ่ทันถึง 100 บัดแล้วบางซั่นจาตุมนี่ก็ 50 ปีเฮาจังได้มื้อหนึ่งเขาแหม เสื้อเพิ่นสิมาบอกตายหมดแล้วซุมเก่า <laughs> ลงมาแล้วเอ้า ยายนั่นไปถามหาแม่ยายปอนแม่ยายปอนไปไสล่ะไปแล้วบ้านเก่าข่อยว่า เอ้าข่อยว่าสิมาบอกเรื่องบาปเรื่องบุญหนีมาตายหมดแล้ว มันจะไม่บอกจังไดบัดนี้มันหมดคุณหรอ คันซั่นแล้ว อันนี้เปรียบเทียบสู่ฟังซื่อดอกมันอาจสิบ่แม่นจังซี่เด้อ คือเพิ่นเว้านิทานเรื่องกระต่ายกับเต่านั่นล่ะยายอันใดชนะ กระต่ายมันบ่ได้โง่ทุกตัวดอก <laughs> เพิ่นเว้าเปรียบเทียบสู่ฟังอันนี้อาตมาก็เว้าเปรียบเทียบสู่ฟังซื่อๆความเป็นจริงมันอาจสิแต่ว่าเฮาไปอ่านบางทีมันอาจสิแม่นคือเพิ่นเว้าน่ะนะเฮาก็ลองเอาความเชื่อพวกนี้มันเป็นลองเบิ่งน่ะนะเฮ็ดลองไว้ นั่นน่ะเพื่อเพาะปัญญา อ้าวผู้ใดมีหยังสิถามแหน่ ปิดอันนี้ไว้ก่อน